ฮะ ตอนแรก
อ่ะกูพูดให้มึงฟังเนี่ยอ่ะมึงจะไปติดคุกหรือว่ามึงให้กูห้าหมื่น
ไม่มีใครที่เราพี่แล้ว
สองสามเจ็ดไปกดเงินมา
แต่ผมถ้าสำหรับผมอะผมว่า feel เดิมๆมันหายไปแค่นั้นเองเวลาเราจะทำอะไรด้วยกันใช่ไหมอย่างเงี้ยมันมันไม่มีแล้วอะ
อ๋อโอเคครับ
เออแต่คาดว่าถ้าจะไปจกปู
อ๋อโอเค
ไงบัง
ฮะ
ไม่เอาไง
ฮัลโหลจ๋า
อะไร
เฮ้ยแต่ผมอยากได้ภาพภาพปาก
ไม่ ผิดผิดผิด
อะไรอะไรเนี่ยอย่าว่าเลยแม่งคือว่าทันเดอร์นะ ว่า
เอาอีกแล้วไม่เอาแล้ว โดนทุกวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูจะจ้างผู้หญิงอ่ะ ให้พี่เข้าไปคุยกับมึงกูจะถ่ายรูปไปดูถ่ายรูปทันเดอร์ดู
เฮ้ยงานนี้ผมผมรับให้เอาเปล่า
ชีวิตมึงอยู่ไม่สุขแน่บอลมึงคิดจะนี่กับพี่
เออ
ระแวงหน้าระแวงหลังไปเรื่อย
มึงทำอะไรไม่สุขแน่มึงอยู่กูจะให้ผู้หญิงชาร์จกับตัวมึงเด็ดขาด
อย่าเลย
แล้วแบบอยู่ๆวิ่งเข้ามาแล้วแบบว่าพี่พรเลย
เออ
ใช่
เดี๋ยวให้อยู่พูดต่อหน้าทันเดอร์ด้วยอย่างเงี้ย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนไง
เออ
เพราะพี่ไม่ได้เอาคืนสกัดสกัดเล่นพี่ไปด้วยรอบนึง
วาย
จำได้
อยู่ข้างพี่
ผมไม่ลืม
พี่รู้ไว้ว่าผมอยู่ข้างพี่
รู้เรื่องน้องเลิฟกูอยู่
บางรู้ป่ะคนนั้นที่ผมพามาแกล้งบางอ่ะ
แต่ตอนที่แข่งรถมึงไม่เอากูเลยนะพี่มึงมานี่เร็ว
เขาเขาขยันเลยด้วยคนนั้นอ่ะมาตกปลา
นิดนึงน้องไอเรื่องมึงจะอะไรวะ
อันนี้ก็จริง เฮ้ยแต่ปืนใหม่เข้ามาแล้วเหรอพี่
ยังเนี่ย
ยัง
ไอ้ฟันมึงบอกพี่ว่าโสดไงวะ
ไอเรื่องไอเรื่อง
ไม่ไม่พี่
นี่ถ้าสมมติว่ามึงโดนจับมึงโดนค่าปรับเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหโดนคือตอนเนี้ยถ้าปรับทั้งหมดอะแบ็คลิสแบ็คลิสแล้วก็เออ ที่ตำรวจมันใส่บินมาตอนนี้โดนแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแล้วถ้าโดนจับถ้าโดนจับอีกน่าจะโดนหนัก ขโมยรถตำรวจ
ธนาคารแป๊บ
มึงเอาไหมพี่ห้าหมื่น
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวมึงติดคุกแค่นั้นอะเอาไง
ฮะ ตอนแรก
อ่ะกูพูดให้มึงฟังเนี่ยอ่ะมึงจะไปติดคุกหรือว่ามึงให้กูห้าหมื่น
ไม่มีใครที่เราพี่แล้ว
สองสามเจ็ดไปกดเงินมา ยังไงก็ติดเต็ม
ตอนแรกเราเราเราเป็นพวกเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
พวกเดียวกันอยู่แล้วพวกกันอยู่แล้วน้องรักน้องเลิฟ
พี่ฟังมันนะเว้ย
ไม่มีใครที่เราพี่แล้วบาง
ในราคาผมติดล้มหกหมื่น
พี่นั่นคือ number one
ผมคิดว่าพี่จะช่วยผมที่ไหนได้เสือกตอกย้ำผมอีก
กูไปหายืมเงินมาไม่งั้นมึงก็โดนลบอีกแสนหนึ่งอ่ะ
พี่ทำเพื่ออะไรวะ
โทรศัพท์นะโทรศัพท์นะยังไง
เฮ้ยอย่าพี่ เงินแก๊งยังไม่รู้เลยว่ามีจ่ายหรือเปล่าเดี๋ยว
บางเขาจริงนะเขาไม่เล่นนะ
ไปหามาหามา รูปเวลาเป็นหนึ่ง แต่มึงถ่ายกันไม่ให้ดูดิมึงติดลบจริงเปล่า
อ่ะมานี่
ข้าละโคตรรักเองเลยแม่
อันนี้
พี่เฉินก็โดนนะพี่คดีน่าจะยังไม่หลุด
ใช่เหรอ โอเคโอเค
เออไปทำด้วยกันมา
โอเคครับมึงแซงมึงบอกจะปล่อยมึงไว้รอบนี้มึงไป
โอเคโอเคโอเคพี่แล้ว
ทำ
อ๋อเดี๋ยวเพื่อน
มือมาแล้วไอ้ยมือมีข้าวปะ
มึงเหี้ย
มีคนกำลังจะเบิกรถกูรู้แค่นั้น
มันเกินมีขี้ไหม
บอกบอกได้ดิบอกได้ดิไอปีเตอร์ไอไอบิลลี่บอกได้ดิ
ร้อยเขาเบิกรถ
พี่บินพี่บินรู้พี่
เขาเบิกรถสองคัน
ไอพี่บอกได้ดิรู้เรื่องอะไรบอกได้ดิ
พี่เทนพี่เทนครับ
สามคันอะไรสีฟ้าเกี่ยวปะ
ครับพี่ชาย
รู้ปะเนี่ยเขาเบิกรถที่นี่เสียตังค์อ่ะ
อ๋อไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเขาเสียหมื่นหนึ่งรู้รู้ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหม
ไม่
ไม่รู้สองหมื่น
สองหมื่นหน่อยดิ
จริงปะเนี่ย
จริงครับไม่แกล้งจ่าเขารู้ทำไมจ่าไม่เจอน้อง
ติดไปก่อนได้ไหม
จ่าไปไหน
โอ้
ที่รัก
สองคันสี่หมื่น
เดี๋ยวโมไซค์เฉินบอกเบิกได้โมไซค์
พี่บินพี่บิน
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่มอไซค์
ไม่ใช่มอไซค์ใช่แต่มันไม่ใช่มอไซค์
ไม่ใช่มอไซค์
โอเคโอเค
นึงถือถือว่า
มีแก๊งเปล่า
ให้เด็กมันรู้
มีแก๊งมีแก๊งไหม เอาไม่มีเชิญเลยครับไม่ต้องไป
เอ้า
เออเออ กระทืบพ่อตัวเอง
ไม่ให้กี่ขวดครับ
พ่อไม่ตังค์ไม่นับไปเป็นพ่อ
โอ้โห
เอาเอาเอา
เป็นคนประเภทไหนวะ
ครับผม
เออถือว่าจ่ายจีสองหมื่นโอเคลดให้สองหมื่น
เอาเอาเอา
พี่เฉินโดนถ้าโดนถ้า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 ยังมีเวลาในนี่อยู่
มึงพูดแบบนี้กับกูไอ้บัง
เออ
ไอ้บัง
ไอเรียวเป็นคนบอกว่ามึงก็โดนเหมือนกันมันจี้มึงมา
อ่าแต่คือมึงขู่กูแบบนี้
มันก็ไม่ถูกป่าวะพี่
มึงไม่เคยขู่กูอย่างนี้นะ
ไม่กูแค่อยากได้เงินที่พนันกูคืน
ผ่านอะไรกันมาแต่มึงพูดอย่างนี้กับกู
เออ
เอาที่ไหนกูจะได้แจ้งตำรวจกูจะได้แจ้งตำรวจ
ผมเรียกให้แล้วนะ
อ๋อมึงจะได้ตำรวจกูเลย อ๋อคือแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
อ๋อคือเรื่องที่เคยฝ่าฟันกันมาคืออยากแจ้งตำรวจจับกู
ถูก
ตอนมึงมีปัญหากูไม่เคยทิ้งมึงแต่มึงแจ้งจับกู
มึงบิดเงินกู
คือแค่เงินห้าพันคือจะตัดมิตรภาพกันเลยถูกไหม
พนันคือพนันเพื่อน
ไอ้บัง
ก็รู้
แต่คือมึงพูดอย่างนี้กูกูไม่เข้าใจไงคือมึงจะฟ้องตำรวจจับกู
เฮ้ยอย่าหักกันเลยพี่เชื่อผม
พอแค่นี้เองเหรอวะเพื่อน
เออเชื่อผมดิ
อ่ะกูถาม
เราอยู่กันมาตั้งนานนะเว้ยพี่
คือจะทำกับกูอย่างนี้เลยถูกไหมคือกะแจ้งแจ้งจับกูเลยกะเอากูให้กูติดยาวเลยถูกไหม
เชื่อผมดิ
ไอ้ขอโทษวะกูคิดได้ละ
เฮ้ยไม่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 ขอโทษเพื่อนไม่เอาดีกว่าไม่ดีกว่า
พี่เฉิน
พูดออกมาได้ไงวะ
มันไม่จบใช่ไหมขอโทษแล้วกัน
ไม่เอาเพื่อนไอ้เหี้ยมันถ้ามึงอย่างงี้ไอ้เหี้ยมึงมาพูดความในใจของมึงอ่ะ
ไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยอย่าอย่า
ใครจะจบไหม
เออจะติดจะตัดพออะไรเยอะแยะวะพี่
เฮ้ยโทนี่ไปทำงาน
ไอ้เมื่อกี้ถึงไอ้มืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ไอ้สั่งข้าวไปเลี้ยงน้องด้วยสั่งข้าวไปเลย pork chop อ่ะ
ไม่ผมสั่งให้แล้วครับผมสั่งให้แล้วครับ
เออทำอะไรเดี๋ยวเกินยังจ่ายต่อไป
สั่งมายี่สิบอันอ่ะ
เออ
ปีเตอร์มา
บัง
ไปแล้ว
ครับ เบิกซื้อของต้องเก็บตังค์บ้านมีแก๊งอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เออเมื่อกี้ไอ้บีบอสมาเบิกผมเรียกไปแล้วสองหมื่น
โทรศัพท์ตรงนี้นึกว่า
จ่ายให้พรุ่งนี้ไปบอกมาไปจ่ายพรุ่งนี้
อันนี้ก็ต้องเสียเขาไม่ได้เกี่ยวกับเราเราเสียหมด
แล้ว ก็แก๊งจ่าครับติดเราสองหมื่นค่าเบิกรถเมื่อกี้เบิกสองพันด้วยสี่หมื่นแต่รถ
แก๊งจ่าเขาก็ เอ็ม ซี ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเก็บปะ
เอ็ม ซี เหมือนที่เฉินด้วยให้ให้เบิกครับ
น่าจะไม่เกี่ยว
ให้เบิกใช่ไหม
แก๊งปะ
โอเค
เธอบอกจ่าด้วย
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทเต็มเต็มไม่รู้ด้วย
อืม
บอกจ่าว่าบอกจ่าว่าหกหมื่นไอ้เหี้ยไม่เก็บแต่กูเก็บหยอกหยอก
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยพี่พี่บัง
ไม่ถ้าไอ้บอสบอกไม่รู้มันต้องสามหมื่นดิถ้าไม่รู้
ใช่ถ้าไม่รู้สามหมื่น
มันบอกไม่รู้สามหมื่น
ไม่รู้สามหมื่นครับใช่
แต่มันขอเหลือสองหมื่น
พรุ่งนี้เรามาดูกันว่า เอ ที อาร์ จะยังไงวะ
อะไรนะ
เอ ที อาร์ จะยังไงมั่ว
จะมาถึงอะไรนะพี่
พรุ่งนี้ไงมันใช่ตัวไอ้ตู้หรือให้ของ
อืม
ทำไม
ผมว่าผมว่ามันให้ของใช่ปะ
ไม่ไม่ถึงมันต้องให้ของอะกูไม่เข้าใจ
มันเป็นของที่พี่เชนให้ไว้ไง
ของคืนไงเอาของคืน
ของคืน
ทีนี้
บางบางเขาให้ของไปเยอะไง
แต่ผมว่ามันให้มันให้ของไว้เชื่อผมดิ
คือก่อนออกโนโตกูให้เงินไว้ล้านหนึ่ง
อ๋อกับ จี ที บี อ่ะกูจำได้
จี ที บี แล้วก็ของชุดเตรียมวุฒิสองร้อยชุด
อ่ะกูจำได้
เชี่ย
กูแล้วกูกูถามแบบไม่ไม่รู้เลยนะมึงไปขอคืนทำไมวะ
ก็กูอยากได้คืน
มันจะดูแปลกๆหรือเปล่าวะพี่
ไม่แปลกอะถ้าไม่คืนกูก็ตี
แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันถ้ามันจะเลือกสดคืนของอ่ะแล้วผมก็เลือกผมก็เลือกเชื่อแล้วว่ามันคืน
มันไปตรงไหนวะก็แค่เอาของคืนแค่นี้
อืม
ก็มันเป็นของของกูอะ
เออ อยู่ดีวันนี้ก็อยากได้คืนแค่นี้
กูไม่ได้ให้มันกูให้แก
เอออันนี้ก็จริง
ไอ้บุญแจ็คหงายท้อง
พ่อพ่อมันมายังวะ
โอ้ยไอ้บุญแจ็ค พ่อมันมาแล้วแต่ลงดันอยู่มั้ง
อืมเออแล้วก็ปังโดนกระทืบอยู่มั้งอยู่หน้าโรงพยาบาล
ปังอะนะ
เฮ้ยเออรายงานตัวยัง
แล้วเหรอวะ
ไอ้ปังโคตรดื้อเลยไปกระทืบอยู่อีกวันนี้เอาไม้เบี้ยไล่ตีอยู่อีก
เฮ้ยอันนี้ครั้งที่เท่าไหร่วะ
ดีมาเดี๋ยวดู
อะไรดีอยู่ดีก็โวยวายไปแล้ว
ดีมาเหรอดูที่หนูดูดิหนูไม่ได้เจอดูดีเลยเหรอ
ใครอะรู้ดิ
อะไรวะ
วันนี้
อะไรของหนูเนี่ย
ไม่ยูอีมาเหรอไม่ได้เจอยูอีเลย
เฮ้ย
มาตอนเย็น
เฮียฟังรู้เรื่องได้ไง
ใครใคร
ฟังรู้เรื่องได้ไง
ปีเตอร์เรียกใครปีเตอร์ไม่ได้ยิน
เขาเขาบอกว่าคนต่อไปอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครก็ได้เขาบอกไปเรียกคนต่อไปมาเขาบอกเงี้ย
เฮ้ยผมเองผมเอง
เออ
เออเหรอพี่
เรื่อง
ครับ
เรื่องล้อมเรื่องขอหนึ่งนาที
ยี่สิบสองครั้งอะเฮ้ยยี่สิบครั้งอะผมต้องรายงานตัวยี่สิบครั้งยี่สิบยี่สิบครั้งครับเพราะมันยี่สิบเอ็ดเพราะว่าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบครับ
ตอบเองอะยังไงหมด passion ไหมอยากไปต่อหรือเปล่าหรืออยากพอแล้วหรืออะไรยังไงว่ามา
คือไงวะพี่
คือยังไงคือสำหรับตัวเองอะเองคิดว่าหมด passion หรือยังเบื่อแล้วไหมอยากกลับไปเล่นใช้ชีวิตธรรมดาหรืออะไรยังไงพูดได้หมดแค่นั้นแหละ
ยังอ่ะยังไม่หมดอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่มันมีแก๊งมันก็เหมือนใช้ชีวิตธรรมดาเปล่าวะพี่
ก็ไม่รู้ไงเผื่อบางทีมึงแค่รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยต้องมานั่งส่งของแก๊งไอ้เหี้ยแล้วแก๊งก็ไม่เห็นทำอะไรหรืออยากให้แก๊งทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มึงไงคือไม่ไม่รู้ว่าคิดเห็นกันยังไงก็แค่อยากอยากจะฟังจากพวกมึงแต่ละคนเลย
แต่ผมถ้าสำหรับผมอะผมว่า feel เดิมๆมันหายไปแค่นั้นเองเวลาเราจะทำอะไรด้วยกันใช่ไหมอย่างเงี้ยมันมันไม่มีแล้วอะแต่ผมแค่แต่ผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ผมแค่อยากให้มัน
เข้าใจ
มีบ้างในบางช่วงเช่นแบบว่าตอนที่เราไปขับรถอะไรอย่างเงี้ยยังแก๊งเรายังแบบไม่ค่อยมีเลยไงพี่
มันหายไป feel เก่าๆมันหายไป
แค่นี้
อ่ะแล้วมีอะไรอยากเสนออีกไหมว่ามา
เสนอเหรอ
เสนอในความหมายคือเออรู้สึกว่ายังแบบมันอยากได้อะไรเพิ่มหรือว่าแก๊งเราขาดอะไรไปหรือมึงอยากให้มันเป็นยังไงลองว่าในมุมมองของมึง
อยากอยากอยากให้แก๊งส่งตังค์ให้ผมวันละหมื่นอะแค่นั้นพอเลย
แล้วอย่างอื่นไม่มีแล้วมีแค่นี้
อะไรนะ
อยากให้แก๊งส่งตังค์ให้มึงวันละหมื่น
ใช่
แค่นี้เลย
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่ใช่มันก็ไม่น่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับพี่เพราะสุดท้ายเราเล่นกับใครมันก็ไม่เนี่ยนั่นแหละไม่มีหรอก
อ่าฮะอ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะไอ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 วอตคอยอ่ะรอบนั้นผมก็ยังไม่ได้ตังค์เลยนะ
เท่าไหร่
สองแสนอ่ะสองแสนสี่หมื่นมั้ง
เป๋าเบอร์อะไรเอาไปสองแสน
กระเป๋าหนึ่งเก้าห้าพี่
อ่ะ
เอ้ยขอบคุณมากครับ
มีเท่านี้ถูกไหม
ใช่ครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับพี่
โอเค และแต่หลังจากนี้พี่บอกก่อนว่าพี่จะเก็บเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ
ประมาณเท่าไหร่
บอกก่อนตรงนี้เลย ยังแต่เดี๋ยวกำลังจะคิดอยู่ว่าอาจจะเก็บเป็นอาทิตย์
โอเค
เอาเป็นว่าไปไปตามคนต่อไปมา ถ้ามึงโอเคก็ตามนั้น
Everything you know is in your mind.